สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ MOV Studio ก็มีเนื้อหาสั้นๆจากซีรีส์ The Sandman มาเล่าให้ฟังกัน เป็นตัวละครหนึ่งที่ปรากฏขึ้นใน EP ที่ 6 เธอคือ Death เป็นผู้ที่ทุกคนต้องพบเจอก่อนจะดับสูญ และยังเป็นพี่สาวของ Morpheus เทพแห่งความฝัน เดธมาที่โลกมนุษย์เพื่อพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกับมอร์เฟียส โดยเฉพาะชีวิตที่น่าสมเพชใน100 ปีที่ถูกกักขัง จากนั้นเดธก็ชวนมอร์เฟียสไปดูเธอทำงานครับ งานของเธอคือการไปพบกับคนที่สิ้นอายุขัย เพื่อนำทางของพวกเขาไปยังโลกหลังความตาย ทั้งคู่เดินทางมาที่บ้านหลังหนึ่งติดกับถนนคนเดิน ริมแม่น้ำที่มีสะพานทอดยาวไปถึงอีกฝั่ง บนบ้านหลังนี้มีชายชรากำลังเล่นไวโอลีนด้วยบทเพลงเก่าแก่ที่ยังแต่งไม่เสร็จที่มอร์เฟียสไม่ได้ฟังมานานกว่า 200 ปีแล้ว เมื่อมาถึงเดธก็เข้ามาหาชายชราผู้ใกล้เข้าสู่ความดับสูญของสังขาร ชายชราก็รู้ทันทีว่านี่คงถึงเวลาของเขาแล้ว เขาขอเพียงได้สวดบทสวดที่เขาเชื่อว่าจะสามารถมีที่อยู่บนสวรรค์เสียก่อน ชายชรามองไปยังร่างอันว่างเปล่าไร้วิญญาณที่นอนแนบนิ่งอยู่บนเก้าอี้ เก้าอี้ตัวโปรดที่เขาชอบมองไปนอกหน้าต่าง พบว่าตนเองได้ตายไปแล้ว เดธพาเขาไปส่งยังที่ที่เขาสมควรจะต้องไป จากนั้นพวกเขาก็พากันเดินทางมาที่สะพานแห่งหนึ่ง ข้างล่างของสะพานมีชายผิวสีที่มาฮันนีมูนกับครอบครัว เขาชื่อว่าแซมกำลังเดินไปหาภรรยาที่นั่งอยู่ แต่ว่าเดธได้เรียกดักไว้เสียก่อน เมื่อแซมได้เห็นเดธชัดๆ เขาจึงรู้ทันทีว่าเขาได้ตายไปแล้ว แซมพยายามจะขอให้เขาได้สั่งเสียภรรยาซะก่อนจะจากไปทว่าความตายไม่รอให้โอกาสใครได้แก้ตัว เพราะทั้งหมดของชีวิตที่ผ่านมาคือเวลาที่มากพอแล้ว เขาต้องยอมรับในเวลาที่หมดลงไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม ระหว่างทางที่จะเดินไปหารายต่อไป เดธก็ได้บอกกับมอร์เฟียสไปว่าการอยู่กับพวกเขาในวาระสุดท้ายเนี่ยมันคืองานของเธอ ตอนที่สิ่งมีชีวิตแรกเกิดขึ้น เธอก็เกิดขึ้นด้วย จนกว่าสิ่งมีชีวิตสุดท้ายจะดับลง งานถึงจะเสร็จ หลายๆคนที่เดธพบเจอมักจะกลัวแดนไร้ตะวันหรือโลกหลังความตาย เราดีใจที่ได้เกิดขึ้นแต่กลับเจ็บปวดเสียใจเมื่อจะต้องตายลง แล้วทำไมล่ะ ก็เพราะความตายมันก็เป็นธรรมชาติพอๆกับการเกิด แม้ว่าทุกคนไม่อยากจะยอมรับของขวัญชิ้นนี้จากเดธแต่ท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับมันอยู่ดี ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหน หน้าที่ที่เธอจะสามารถเป็นเพื่อนคนสุดท้ายในปลายทาง การทำอะไรหลายอย่างได้สอนให้เดธได้รู้ว่างานของเธอคือการอยู่เพื่อมนุษย์ และมนุษย์ก็ต้องการเธอ นั่นทำให้เธอรู้ว่าโชคดีมากๆที่ได้ทำงานนี้ เดธพามอร์เฟียสไปดูหลายๆรายที่เธอได้ไปส่ง มันทำให้มอร์เฟียสได้เรียนรู้สิ่งที่เขาลืมไปแล้ว เมื่อรายสุดท้ายมาถึงมอร์เฟียสก็ขอตัวไปที่ที่หนึ่งครับ เป็นสถานที่ที่ดูเก่าแก่เหมือนว่ากำลังจะถูกรื้อถอน มีความทรงจำบางอย่างที่มอร์เฟียสมีอยู่ ย้อนกลับไปในลอนดอนปี 1389 ที่นี่คือโรงเหล้าที่มอร์เฟียสเคยมาพร้อมกับเดธซึ่งเดธมีความประสงค์อยากให้มอร์เฟียสได้สัมผัสกับความคิดของมนุษย์ วิถีชีวิตและความต้องการ ภายในร้านก็มีชายคนหนึ่งพูดขึ้นว่า เขาได้รู้จักกับความตายมาเมื่อไม่นานนี้ จากการออกรบ จากกาฬโรคในหมู่บ้าน เขามองว่าการตายนี่ช่างงี่เง่า คนเราควรใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการอีกมาก ชายคนนี้ชื่อว่าโรเบิร์ตกัตลิง พอมอร์เฟียสได้ยินแบบนั้นก็เกิดความสงสัยนักว่าทำไมสิ่งมีชีวิตพวกนี้อยากอยู่บนโลกนี้ไปชั่วกัปชั่วกัลป์ เพื่อพิสูจน์เดธเลยยอมให้ตามที่โรเบิร์ตขอครับ คือการได้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างไม่มีวันตาย ส่วนมอร์เฟียสมองว่าชายนามโรเบิร์ตจะต้องร้องขอความตายภายใน100 ปีแน่ เขาก็เดินไปบอกโรเบิร์ตครับว่าเมื่อเจ้าหมายมั่นที่จะไม่ตายแล้วล่ะก็ จงมาเจอข้าในอีก100 ปีข้างหน้าเพื่อบอกสิ่งที่เจ้ารู้ แล้วมอร์เฟียสก็เดินจากไปโดยที่โรเบิร์ตไม่ได้สงสัยอะไร ในปี 1489 ณ ที่โรงเหล้าจุดนัดพบ มอร์เฟียสก็ได้กลับมาพบกับโรเบิร์ตอีกครั้ง แต่ครั้งนี้โรเบิร์ตได้ถามความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา ในหัวของเขามีแต่คำว่าทำไมให้กับมอร์เฟียส มอร์เฟียสก็บอกกับเขาไปว่าจงใช้ชีวิตในแต่ละวันต่อไป ข้าต้องการรับฟังประสบการณ์ของเจ้าในทุก100 ปีของวันนี้ จงกลับมาเจอข้าอีกครั้ง ปรากฏว่าคำตอบที่มอร์เฟียสได้จากโรเบิร์ตใน100 ปีที่ผ่านมานั้นผิดคาด กลับกลายเป็นว่าโรเบิร์ตอยากใช้ชีวิตต่อไป ทุกๆอย่างค่อยๆเปลี่ยนไปตามกาลเวลาในสายตาของเขา ความเพลิดเพลินนี้ไม่อาจหยุดได้ง่าย เขารู้สึกดีในความเป็นอมตะที่ได้มา เมื่อมอร์เฟียสยังไม่ได้คำตอบที่เขาต้องการจึงจากไป ในปี 1589 ที่โรงเหล้าที่เดิม ตอนนี้โรเบิร์ตกลายเป็นเจ้าของร้านไปแล้ว เขานำไวน์ชั้นดีและอาหารที่ดีที่สุดในร้านมาต้อนรับมอร์เฟียส โรเบิร์ตได้เล่าเรื่องราวใน100 ปีที่เขาดั้งด้นไขว่คว้า สิ่งที่ต้องการจนกลายเป็นเจ้าของร้านและอัศวินของอังกฤษ แถมได้แต่งงานมีคนรักออกลูกมาในรอบ 200 ปี แต่ทว่ามอร์เฟียสไม่ได้สนใจอะไรในสิ่งที่โรเบิร์ตพบเจอมาเลย เพราะมีเพียงความมั่งคั่งและผลประโยชน์ สิ่งที่โรเบิร์ตแสวงหามันช่างไร้ค่าสำหรับเขาปี 1689 ที่โรงเหล้ามีหลายอย่างเปลี่ยนไปทั้งเครื่องแต่งกาย ความวุ่นวาย มอร์เฟียสยังคงมานั่งรอโรเบิร์ตตามนัด แต่ทว่าเขากลับหายตัวไปจากการเป็นเจ้าของร้าน แล้วปรากฏตัวในฐานะยาจกคนหนึ่ง เขาเล่าว่า100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้สูญเสียทุกอย่าง เงิน ทอง ที่ดิน และภรรยาที่ตายตอนคลอดลูก แถมลูกที่คลอดมาเนี่ยก็มาตายตอนอายุ 20 เพราะชกต่อยในผับ เขาโดนขับไล่เพราะถูกคิดว่าเป็นพ่อมดที่ไม่มีวันแก่เฒ่า ทุกอย่างมันมีแต่แย่กับแย่จนเขาเกลียดชังชีวิตทุกวินาทีจนถึงวันนี้เมื่อมอร์เฟียสได้ฟังทั้งหมดเขาก็คิดว่าคงจะได้คำตอบที่ต้องการแล้ว แต่เขากลับคิดผิด โรเบิร์ตให้คำตอบมอร์เฟียสไปว่า ความตายเป็นเพียงกลโกงที่ไม่อาจหยุดการมีชีวิตของเขาได้ เขาเลือกที่จะมีชีวิตต่อไปอีก การพบเจอกันระหว่างทั้งคู่มีคนพบเห็นและบันทึกเอาไว้ ปี 1789 จารึกใบนั้นที่ถูกเขียนไว้เมื่อ100 ปีที่แล้วจากชายคนหนึ่ง ตอนนี้มีคนค้นพบนำมันมาที่โรงเหล้าแห่งนี้ ภายในนั้นมอร์เฟียสและโรเบิร์ตก็มาตามนัดเช่นเคย100 ปีที่ผ่านมาโรเบิร์ตทำธุรกิจขนส่งค้าขายสินค้าในประเทศอื่นและจับคนของประเทศนั้นมาเป็นทาสเพื่อใช้งานขนส่งอีกทีหนึ่งมอร์เฟียสไม่เห็นด้วยกับธุรกิจนี้เพราะมันคือการตัดทางเลือกชีวิตของคนอื่น เขาแนะนำให้โรเบิร์ตทำธุรกิจใหม่ซะ สักพักก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับชายฉกรรจ์2คน แล้วเล่าเรื่องราวในตำนานจากจารึกว่าทุกๆ100 ปีจะมีชายจอมปีศาจกับชายชาวยิวมานัดเจอกันที่นี่ เพื่อแลกเปลี่ยนวิญญาณทำการต่อรองกับมนุษย์ หญิงสาวคอนสแตนไทน์คนนี้อยากได้ความเป็นอมตะจากมอร์เฟียส แต่มอร์เฟียสได้ปฏิเสธไปอย่างไร้การไตร่ตรอง และให้เธอได้เห็นผีร้ายจากอดีตของตัวเธอเอง จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไป และอีก100 ปีจะกลับมาเจอกัน ปี 1889 มอร์เฟียสกลับมาที่ลอนดอนอีกครั้ง เขาได้พบเจอกับหญิงสาวขี้เหล้าคนหนึ่งซึ่งมีภูมิหลังที่น่าสงสาร เธอเกลียดผู้ชายทุกคน เพราะเมื่อก่อนลูกพี่ลูกน้องของเธอข่มขืนทำเธอท้องและทิ้งเธอไว้ตั้งแต่เด็ก โรเบิร์ตเลยรู้แล้วว่ามอร์เฟียสเนี่ยสามารถรับรู้อดีตของมนุษย์ได้100 ปีที่ผ่านมาเขากลับไปหาหญิงคอนสแตนไทน์คนนั้นเพื่อให้ช่วยงาน นั่นเป็นเรื่องแรกที่มอร์เฟียสยอมเล่าให้โรเบิร์ตฟังในรอบ 500 ปีที่คุยกัน ซึ่งโรเบิร์ตมองว่ามอร์เฟียสมีท่าทีที่เปลี่ยนไปจากเดิม ดูมีความสุขและต้องการเพื่อนคุย โรเบิร์ตเลยคิดว่าการที่มอร์เฟียสยอมมาพบเขาในทุกๆ100 ปี ไม่ใช่เพราะต้องการจะรู้ความอยากตายของเขา แต่เพราะต้องการมิตรภาพจากเขาต่างหากคำพูดนี้ทำให้มอร์เฟียสที่ได้ยินโกรธมาก มอร์เฟียสคิดว่าโรเบิร์ตหาว่าเขาเป็นเพียงชายขี้เหงาที่ต้องการหาเพื่อนคุย เขาเลยจากไปและจะไม่กลับมาให้โรเบิร์ตเห็นอีก แต่ถึงอย่างนั้นโรเบิร์ตก็พูดทิ้งท้ายไปว่าอีก100 ปีเขาก็จะมารออยู่ที่นี่ และหากมอร์เฟียสคิดเหมือนกันจงมาที่นี่ในฐานะเพื่อน ปี 1989 โรเบิร์ตก็กลับมาที่นี่ตามที่เขาพูดเอาไว้ เขามานั่งรออย่างใจจดใจจ่อตั้งแต่เช้ายันค่ำ แต่ก็ไร้วี่แววของมอร์เฟียส พอรู้ว่าตัวเองโดนเบี้ยวนัดแน่ๆ เขาก็ไปที่บาร์เทนเดอร์เพื่อขอวิสกี้สักแก้ว คุณลุงบาร์เทนเดอร์ก็เล่าให้ฟังครับว่าที่นี่ถูกขายไปแล้ว อีกไม่นานร้านนี้จะถูกย้ายไปเปิดที่อื่น นั่นก็ทำให้โรเบิร์ตกังวลใจมากเพราะร้านนี้เป็นร้านเดียวที่ทั้งคู่นัดหมายว่าจะพบกันในทุกๆ100 ปี เมื่อวันหนึ่งมันหายไป พวกเขาจะได้พบกันอีกไหม กลับมาที่ปัจจุบัน มอร์เฟียสที่ยืนรำลึกความหลังอยู่พักใหญ่ ตัวเขาก็รู้ดีครับว่าเหตุผลที่ผิดนัดในครั้งนั้น เพราะถูกจับตัวไป ถึงมันจะเลยนัดหมายมานานหลายปีแล้ว แต่เขาก็ลองเดินไปดูร้านเดิมที่ไปเปิดใหม่ มันชื่อว่าร้าน The New Inn ภายในร้านเล็กๆนั้น เขาก็ได้มองไปเห็นชายในความทรงจำที่กำลังนั่งรอเขาอยู่ คำพูดแรกที่โรเบิร์ตบอกกับมอร์เฟียสคือ นายมาช้านะ การปรากฏตัวของมอร์เฟียสในครั้งนี้ เท่ากับว่าคำตอบของคำถามที่โรเบิร์ตอยากได้มา100 กว่าปีคือ พวกเขากลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว มิตรภาพที่มอร์เฟียสต้องการแต่ไม่เคยแสดงออกอย่างชัดเจน แม้เขาจะเป็นคนที่เข้าใจได้ยาก นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการหรือ แม้แต่มนุษย์อย่างโรเบิร์ต นั่นคงเป็นเหตุผลที่มอร์เฟียสได้รับรู้ จากสิ่งที่เขาต้องการพิสูจน์มาโดยตลอด แม้ท้ายที่สุดแล้ว บทเรียนที่เดสสอนให้กับเขาก็ไม่ได้สูญเปล่า และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Sandman ในซีซั่นที่ 1 EP ที่ 6 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้น คลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังอีก ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ MOV Studio ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ